มีกิจกรรมลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 50,000 บาทนะครับในของ True Money Wallet นะครับก็สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะมาอยู่กับ Money PS เช่นเคย ในของวันนี้นะครับเราก็จะมาในของตัวแอป True Money Wallet สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็อาจจะมีแล้วนะเป็นส่วนมากในของตัวแอปนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดในตัวแอป True Money นี้แล้วก็ไปสมัครได้นะครับดาวน์โหลดจากใน Play Store กันเลยนะครับในของตัวแอปนี้นะครับตอนนี้มีกิจกรรมนะให้เราเล่นนะครับก็คือลุ้นนะ นี่ครับเลื่อนมาข้างล่างนะให้เรามาตรงที่หน้าโปรโมชั่นนะครับให้เรา กดที่ตรงที่หน้าโปรโมชั่นนะครับให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับให้ทุกคนเลื่อนมา แล้วก็จะเจอตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ Lucky for House นะครับนี่ตรงนี้ก็คือนะฮะหมุนโชคอะไรประมาณนี้นะก็คือลุ้นนะครับว่าเราจะได้รับเงินไหม สูงสุด 50,000 บาทเลยนะครับก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ100 500 แล้วก็ 50,000 เลยนะสำหรับผู้โชคดีนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้เลยนะก็เหลือเวลาอยู่สักประมาณอีก4วันนะครับนี่ครับ4วันนะฮะ เหลืออีก4วันนะครับก็วันนี้จะเป็นในของวันที่27ก็4วันก็น่าจะเป็นการสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนในของเดือนนี้เลยนะครับ การลุ้นรับเงินรางวัลนะครับแค่ให้เรานะครับทำการโอนเงินนะนี่ครับเขาบอกว่า โอนเงิน1ครั้งต่อ1คนเท่านั้นนะฮะ เขาจะมีบอกนะ1ครั้ง ต่อ1รางวัลนะครับแค่ครั้งเดียว โอนไป1สตางค์นะครับโอนเงินไป1สตางค์นะครับและ เดี๋ยวเขาจะคืนเงิน1สตางค์มาให้เราอะไรประมาณนี้เนาะและเราจะได้รับเงินนะครับว่าเรา จะได้รับเงินคืนที่เราโอนไปให้เขานะครับ และเราจะมีสิทธิ์ลุ้นว่าเราจะได้รับเงินไหมนะครับ100 500 แล้วก็ 50,000 นะครับบาทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ดูข้อกำหนดเงื่อนไขกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะให้ทุกคนมาอ่านดูได้นะครับเพราะว่า ถ้าผมพูดหรือว่าอ่านไปให้ทุกคนก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินไปนะครับสำหรับใครที่ได้เงินแล้วนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีนะก็ไปติดต่อในของตัวเพจในของ True Money Wallet แล้วก็แจ้งไปให้เขาเนาะแล้วก็ไปรับเงินรางวัลไปเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเงินรางวัลนะครับก็รางวัลที่1เนาะนี่รางวัลที่1ก็คือ 50,000 บาทมีแค่1รางวัลนะครับแล้วก็รางวัล500 บาทมีทั้งหมด20รางวัลและ รางวัล100 บาทมีทั้งหมด500รางวัลนะครับลุ้นว่าจะมีใครได้ไหมนะครับ มันมีคนได้แน่นอนนะแต่ว่า เผื่อเราอาจจะได้นะครับก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าถ้าเราได้รับ รางวัลครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนนะครับที่ได้รับเงินรางวัลหรือว่าคนที่โชคดีนะครับได้รับเงินไปนะครับส่วนตรงนี้ 50,000 บาทถ้าเราได้ไปเราก็ติดต่อนะครับเราโทรนะครับโทรเบอร์นี้ไปเลยนะ0832นะครับโทรไปแจ้งเขาเลยนะครับว่าเราได้ เงินรางวัลที่1นะครับ ส่วนใครที่ได้ในของรางวัลที่2นะครับแล้วก็รางวัลที่3นะก็คือ500กับ500 บาทกับ100 บาทก็ตามนี้เลยเขาจะมีเบอร์นะครับนี่ครับนี่ครับก็โทรไปได้เลยนะครับเพื่อรับเงินรางวัลนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะลุ้น100 บาทก่อนนะครับก็กดไปที่ ตรงนี้เลยครับกดเลย1สตางค์เท่านั้นนะครับ กดปุ๊บนะครับปุ๊บแล้วก็โอนเงินเพื่อ สุ่มรับรางวัลนะฮะ โอเคกดเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บก็จะโผล่มาในของหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดไปที่โอนเงินนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเรากดมาแล้วนะครับก็จะมาโผล่มาในของหน้านี้แล้วก็ให้เรากดยืนยันนะฮะ โอเคนะครับ ปุ๊บแล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ให้เรากดไปที่เรียบร้อยนะครับอันข้างล่างนะฮะมันจะมีข้างล่างตรงนี้ให้เราขึ้นหน้านี้เข้าไปได้เลยนะครับ ขึ้นไปแล้วก็กดเรียบร้อยได้เลยนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับนะฮะคุณได้กดรับสิทธิ์แล้วนะครับก็กดกลับได้เลยนะครับกดกลับแล้วกดปิดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกดอันที่2ต่อนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับหรือว่าก่อนที่เราจะกดไป อันที่2นะก็คือ500 บาทเดี๋ยวให้ทุกคนดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่ครับเมื่อกี้คือที่ผมโอนเงินไปนะครับก็คือเป็นกิจกรรมหรือแคมเปญในของ True Money Wallet นะครับก็โอนไปที่1สตางค์นะครับแล้วก็ได้รับคืนทันทีนะครับไม่มีเสียตังค์ไม่มีเสียอะไรนะมันฟรีๆแล้วก็ลุ้นฟรีๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นในของ500 กับ 50,000 บาทต่อเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับนะฮะสำหรับใครที่ทำอยู่แล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าในของตัว แอปนี้นะครับในของตัวแอป True นี่กิจกรรมแบบนี้ก็มีเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีตลอดด้วยนะครับก็ครั้งนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับแล้วก็เผื่อท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน100หรือ500หรืออาจจะเป็น 50,000 บาทก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็กดลุ้นต่อนะครับ ไปแล้ว500เสร็จแล้วตอนนี้ก็10,000 บาทนะ กดไปครับได้ไม่ได้ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเผื่อเราอาจจะเป็น เดี๋ยวเราอาจจะได้มาแบบงงๆอ่ะ <laughs> เราก็ลุ้นๆไปเหอะนะมันไม่มีเสียอะไรเพราะว่ามันฟรีๆนะครับ ก็กดยืนยันเข้าไป ปุ๊บ แคมเปญนี้เหลือเวลาอยู่สักประมาณ4วันนะแคมเปญนี้เหลือเวลาอยู่สักประมาณ4วัน หนึ่งอันกดได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับนะฮะเราอย่ากดซ้ำนะครับเราอย่าส่งเหรียญหรือว่าเราอย่าโอนเงินซ้ำนะครับ โอนเงินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ100ครั้งเดียวนะครับ500ก็ครั้งเดียวแล้วก็50,000ก็ครั้งเดียวนะครับเราส่งแค่ครั้งเดียวเราอย่าส่งครั้งที่2ครั้งที่3ซ้ำๆนะครับเพราะว่าเราส่งครั้งที่2ไปเราเสียเงินแน่นอนครับเราจะไม่ได้รับเงินคืนนะให้เราส่งแค่ครั้งเดียวนะครับที่ผมทำให้ทุกคนดูประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนรางวัลนะครับที่เราจะได้รับเงินเนาะหรือว่าที่เราได้รับเงินเขาจะประกาศมาในของ วันที่1นะครับก็ตามนี้เลยนะรอประกาศผู้โชคดีนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็วันที่1เดือนหน้าอะไรประมาณนี้นะครับก็รอเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็มาเล่นกันซึ่งกิจกรรมนี้เพิ่งมานะครับโอเคเนาะ และสำหรับใครนะครับที่ยังอยากเชิญเพื่อนครับแล้วก็ได้รับเงินไปก็เชิญเพื่อนนะครับนี่ ตรงนี้ก็กิจกรรมนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ในของกิจกรรมเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้แหละนะฮะดูแลสัตว์เลี้ยงนะฮะเราก็จะได้รับเงินด้วยก็ประมาณนี้ วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ